รัฐบาลอาจารย์ให้ตัวเด่นตัวไหนทุกคนเดี๋ยวเท้าความนิดหนึ่งใครติดตามมา ใครติดตามนะเดี๋ยวจะไปรัฐบาลแล้วทีเนี้ยนะในชุดเต็มเลย นะครับในชุดเต็มในในห้อง ในกลุ่ม หวยใบฟ้าก็ยังท่านในโลกเนี่ยพี่น้องนะ ในห้องไลน์ นะหลายห้องประมาณเกือบสิบห้องยังไม่ลงลงแค่สองห้อง ที่สั่งซื้อ และร่วมทำบุญกับอาจารย์เท่านั้นได้เห็นก่อนอยู่ในโน้ตและเห็นเลขธูป นะงวดที่แล้ว นะเลขธูปแบบเต็มๆนะครับใน หนึ่งสามสามหนึ่งนะครับ งวดที่แล้วเลขธูปมาแบบ ใครได้เลขธูปแบบนี้มั้ง นะอาจารย์กันไว้ให้ด้วยนะครับว่า นะหนึ่งสามสามหนึ่งและก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะ กลัวมันกลับเพราะสามกับแปดตัวเดียวกันนะมันก็มาเต็มเต็มสามหนึ่ง แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่ นะเพราะนั้นอยู่ห้องของอาจารย์ดูในโน้ตเด้อ ดูในโน้ตเด้อ เข้าไปในห้องแตะสามขีดนะจะมีคำว่าโน้ตแตะที่โน้ต นะได้สามหนึ่งนะ โอเคนะครับนะตัวเด่นของอาจารย์เนาะ หนู ตรงกับเลขหนู ได้พันห้า หมายความว่าบอกห้าศูนย์ศูนย์คืออะไร อ่าได้สามหนึ่งค่ะได้สามหนึ่งโอ้ดีใจด้วยเด้อพี่น้อง นะครับ แล้วลอง เดี๋ยวใกล้ๆมือคุณเด้อจังจังสิจังโค้งสุดท้ายคุณเด้อจังสิเห็นเลขธูปเด้อ เพราะนั้นให้เครดิตผู้ที่ร่วมทำบุญใครอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์โดยอ่าย่างท่านเด้อพี่น้องนะช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ เค เอส เอส Plus นะครับ เซรั่มบวกครีมกันแดดในราคาสามร้อยห้าสิบเก้าบาท จัดส่งฟรีและที่สำคัญสามเซต ได้เสื้อ คอปกมูลค่าสี่ร้อยบาท ตามนี้นะครับไลน์ที่อยู่ด้านหน้าอาจารย์นะครับแอดอำนาจ เค เอส เอส ขีดกลางพัด ได้เข้าได้ทำบุญด้วยนะครับไปตามนั้น นะ นะครับฝากนะใช้ดีบอกต่อตอนนี้โอ้ทะลุนะครับทะลุทะลวงนะครับ นะมีหลายๆหน่วยงานนะและก็ สมาคมผู้สื่อข่าวทั้งทีวีและหนังสือพิมพ์ นะ นะติดต่อให้ไปรับรางวัลในวันที่สามสิบว่าเป็นผลิตภัณฑ์ นะ มาแรงนะครับ แบบอินเตอร์เออ ไม่น่า เชื่อว่าราคาจะถูกอาจเพิ่นอาจจะเอาไปทดลองไปใส่นั่นแหละ นะเพราะหลายๆฝ่ายก็ไม่รู้มีหน้าที่จัดส่ง นะส่งแล้วว่าดีนะครับทักทายมามาโทรมาคุย หลากหลายนะครับอาจารย์ก็เลยไม่ ไม่สะดวกเนี่ยพี่น้องเพราะว่า เตรียมจะขึ้นบ้านใหม่และเปิดออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศของอาจารย์เดี๋ยวขอแจ้งประชาสัมพันธ์เด้อพี่น้องอาจารย์จะเปิดสำนักงานเปิดออฟฟิศบริษัทขึ้นบ้านใหม่ในวัน ที่หกที่เจ็ดวันที่หกขึ้นวันที่เจ็ด นะครับเดือนหน้านะ ทำบุญตักบาตรนะมารวมได้เด้อพี่น้องนะอยากอยากพ่ออยากเห็นหรืออยากมาพูดคุยหรืออยากมาเอาเสื้อเนี่ย เป็นคอวีแบบนี้นะอาจารย์ เอาไว้สำหรับแจกคนที่มาร่วมงานนะสีสีงาม นะตัวตัวที่อาจารย์ใส่เนี้ยนะหรือใครอยากมาเป็นตัวแทนรับจำนวนจำกัดก็มาคุยกัน มาแบบไหนพิมพ์คำว่าใน Google Map ก็ได้เด้อ พิมพ์คำว่าห้างหุ้นส่วนจำกัด เค เอส เอส พัท สี่สองแปดเก้า เนาะ มันสิมาหอดเฮียนเลย นะย้ำอีกทีหนึ่งพิมพ์คำว่าห้างหุ้นส่วนจำกัด เค เอส เอส พัท สี่สองแปดเก้า นะเพราะว่าที่อาจารย์กำลังสร้างอยู่นี่แหละนะครับนะกำหนดการวันที่หก นะครับเดือนหน้านะกรกฎาคมนะวันหกวันที่เจ็ด นะครับมาพบมาเจอกันหรือใครอยาก มา มาเห็นหม่องกินข้าวปลาเพราะอาจารย์ลง ลงปลานะครับนะอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะสองบ่อ นะ รอรอมาดูไว้ก่อนเดี๋ยวปีใหม่มากินรับปีใหม่สงกรานต์เทศตอนรับ เอฟ ซี ไว้ยังนะอย่างดีอย่างหรูนะครับเดินไฟเกษตรไว้เรียบร้อยนะ นะขี่รถไปหอดได้หน้าอาจารย์ขี่รถเข้าไปถึงรถเก๋งรถสิบล้อก็เข้าไปถึงนะครับไม่ต้องห่วง นะวันนั้นบอกไว้ล่วงหน้าอะนะครับ ประมาณนี้นะครับอ้าว รัฐบาลเนาะทุกคนหลายๆคนน่าจะติดตามแต่ว่าตัวเด่นของงวดนี้นะครับประจำวันที่เจ็ดเนี่ยอาจารย์ให้ไปตัวนี้เด้อ เด่นบนล่างนะครับมีสามและมีเก้า นะครับเดี๋ยวเรามาขยายความบ้าง สามมีตัวไหนกันและ เก้ามีตัวไหนกันนะครับ ไปฮอดรัฐบาลแล้วไปย้อนหลังเด้อเพราะนั้นแชร์ไปเด้อนะเราเพิ่งเข้ามาดูก็ก็ไปกอดูย้อนหลังเด้อพี่น้องแชร์ไปหน้าเฟซของเรานะ พอแชร์ไปหน้าเฟซแล้วก็มามากอดูย้อนหลังนะกดที่รูปภาพแล้วก็จะมีสกอร์เลื่อน เลื่อนเลื่อนมานะปัดคอมเมนต์ออกก็เลื่อน นะจะเห็น อ่ะ อ่ะทุกคนพิมพ์รัฐบาลนะครับหวยไฟฟ้าอ่ะพร้อมหรือยังเอ่ย พิมพ์รัฐบาลเด้อ นะแม้แต่ในกลุ่มเฟซในห้อง วี ไอ พี หลายห้องยังไม่ได้เห็นเนี่ยพี่น้องเพราะจะลงกำหนดการวันนี้แหละ นะ ก็เห็นพร้อมๆกันเพราะอะไรเพราะในห้องของอาจารย์มันมีพวกยูทูบเบอร์ เต็มไปหมดไหมอาจารย์ให้เขาฟรี แต่หลายปีแล้วล่ะนะพออาจารย์ลงไปปุ๊บไปเห็นอยู่ในช่อง YouTube เกลื่อนไปเห็นอยู่ในกลุ่มเฟซเกลื่อนอ้าว เพราะฉะนั้นก็เลยบ่ได้ลงก็เลยให้ เฉพาะห้องที่ทำบุญเพราะห้องพวกนี้มันมีตัวตนไหมอืมเพราะอย่างเขาสั่งซื้อเนาะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์จากอาจารย์ก็จะมีชื่อที่อยู่ที่อาจารย์จัดส่งไป เนาะรู้ นะก็ร่วมทำบุญกับอาจารย์เพื่อนถูกเล่าถูกค่าน้อยก็ร่วมทำบุญสร้างศาลากับอาจารย์ไหมอืม นะก็เลย ให้สองห้องนี้นะครับอ้าวพิมพ์รัฐบาล นะครับพิมพ์รัฐบาล ตัวเต็มนะครับหวยใบฟ้าอ่ะ ตามนี้เด้อพี่น้อง ชอบไหมเอ่ย เนี่ยอาจารย์ ชอบในชุดสามตัวเด้อ ชอบในชุดสามตัว นะครับชอบในชุดสามตัวเลขไทยมัน ชอบนะเลขเลขไทย นะครับหางแรกมันตรงกับเลขบ้านอาจารย์เลยพี่น้อง เออมันตรงกับเลขบ้านที่จะขึ้นบ้านใหม่นี่แหละนะแต่มันเป็นห้าสามเด้อ นะ นะครับ มักบอ แต่อาจารย์ก็ชอบทุกตัวแต่จะจัดหนักในแถวบนในหลักสาม แต่จัดหนักในแถวบนในหลักสาม แต่ในชุดสามตัว ฟัง มันจะมีเลขทูบอยู่ชุดหนึ่งทั้งสามตัว เนี่ยบอกไว้ก่อน แต่ตอนนี้ยังไม่หายเด้อ เดี๋ยวคอยรอดูวัน โค้งสุดท้ายในเลขทูบเด้อนะครับฉะนั้นห้ามตัดในชุดสามตัวชุดใบฟ้านะครับประมาณนั้นลองเอาไปพิจารณานะครับหาซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อนะครับประมาณนั้น นะครับ เห็นกันทุกคนแล้วเนาะนะ นะครับใครอยากเข้าห้องแนวทางใครอยากร่วมทำบุญนะครับอย่าลืมนะครับช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของอาจารย์แน่นะครับในแบรนด์นะครับ เค เอส เอส พัทเนี่ย อันนี้นะครับคือ ครีมกันแดดนะ แบบพระเอกพระเอกเลยนะครับ Healthy Glowing Sunscreen นะครับนะ นะป้องกันแสง ยู วี นะปรับ สีผิวด้วยนะครับมีส่วนการรองพื้นนะคืออาจารย์ไซนี่ นะเหลี่ยมมองๆอยู่นี่นะครับแล้วก็ตามด้วย เซรั่มนะครับในราคาสองอย่างสามร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับนะ จะส่งฟรีเห็นไหมนะทักไลน์นะครับด้านหน้าแอด น้ำน้ำหนาบันเท่ากับแม่งงองแงงนี่แหละ เค เอส เอส ขีดกลางพรักทักไปนะครับ ได้เข้าห้องแนวทางด้วยแจ้งแอดมินบอกว่า ขอเข้าห้องแนวทางของอาจารย์ด้วยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมาส่งลิงก์ให้ นะทำบุญน้ำหนาสวยหนางามน้ำนะครับได้เข้าห้องแนวทางน้ำเอาประมาณนี้นะครับทุกคนนะ นะ รอลุ้นหวยลาวนะครับจะไปต่อยาวๆไหมหลังจากทั้งอาทิตย์นะ กินมาทั้งอาทิตย์แล้วนะครับวันนี้ก็รอ ลุ้นไปด้วยกันนะครับโอเคนะครับประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำ รวยรวยเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ โชคดีสวัสดีครับ